บ้างนะคะวันนี้คุยกับคุณเบนค่ะ
อือฮึ
คุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์
อืม
บริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณเบนค่ะ
สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas อาจารย์สุดาทิพย์คุณนวดีแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะทองทิศทางช่วงวันคริสต์มาสจะเป็นยังไงคะคุณเบนคะ
เอาค่ะเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าทองก็วิ่งในกรอบค่อนข้างแคบนะคะโลสุดเมื่อวานนี้ก็มีการลงมาแตะระดับต่ำสุดแค่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ปลายๆนะคะแล้วก็ระดับสูงสุดของเมื่อวานนี้ก็แค่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
หลักๆข่าวที่หนุนทองเมื่อวานนี้ให้มีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยยังเป็นเรื่องของ Brexit ค่ะเพราะว่า
อือหือ
อืม
ท้ายสุดแล้ว อี ยู กับอังกฤษนะคะทำสำเร็จแล้ว
อืม
Deal is done แล้วค่ะก็คือมีการบรรลุข้อตกลงการค้าเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะมีกระบวนการต่อจากนี้อีกสักระยะหนึ่งแต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะ
อือหือ
smooth แล้วค่ะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะซึ่งก็จะทำให้อังกฤษเนี่ยหลีกเลี่ยง no deal Brexit ได้ข่าวนี้เองก็ทำให้ปอนด์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นค่ะก็เลยหนุนทองคำนะคะเพียงแต่ว่าการปรับตัวขึ้นของทองเองก็ยังอยู่ในกรอบจำกัดค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ปริมาณการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางนะคะในวันคริสต์มาสอีฟส่วนหนึ่งเนี่ยตลาดก็รู้สึกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังของสหรัฐเนี่ยยังมีความปั่นป่วนค่ะยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะคะยังไม่แน่ชัดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะลงนามในมาตรการช่วยเหลือเยียวยาภาคธุรกิจแล้วก็ชาวอเมริกันหรือเปล่านะคะ
อือฮึ
รวมถึงร่างอีกฉบับหนึ่งก็จะเป็น spending bill นะคะเป็นร่างเรียกได้ว่าเป็นเป็นงบประมาณที่จะใช้ต่อไปจนถึงกันยาปีหน้าเลยค่ะตอนนี้เนี่ยคอนเกรสส่งถึงมือคุณทรัมป์ที่ฟลอริดาเรียบร้อยแล้วในวันพฤหัสค่ะรอลุ้นว่าคุณทรัมป์จะลงนามหรือเปล่าหรืออาจจะวีโต้หรืออาจจะไม่ทำอะไรเลยนะคะซึ่งตอนนี้ตลาดมองว่าท้ายสุดแล้วร่างกฎหมายนี้จะเป็นกฎหมายในที่สุดแต่ว่าความล่าช้าความปั่นป่วนความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะหนุนให้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าเป็นระยะแล้วก็สกัดช่วงบวกของทองคำได้ค่ะ
อืม
อืมค่ะก็เป็นประเด็นช่วงท้ายปีนะคะก็คือประเด็น Brexit แล้วก็เรื่องของงบประมาณด้วยนะคะคุณเบนค่ะทีนี้เนี่ยคือ
ถูกต้องค่ะ
กรอบกรอบของราคาทองตอนนี้เนี่ยเขา อยู่ในช่วงอย่างอย่างไรบ้างคะ
กรอบช่วงนี้จะเห็นได้ว่าหลังจากคือเอ่อลงไปทดสอบระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกานะคะ
ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นทองเองเขาก็กลับมายืน หนึ่งพันแปดร้อย ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
อือหือ
แล้วก็กรอบด้านบนก็อยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เพราะฉะนั้นกรอบราคาตอนนี้อยู่ในระดับร้อยเหรียญค่ะ
อือหือ
กรอบล่างสุดกรอบสำคัญเนี่ยจะอยู่ในโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญถ้วนๆนะคะ
อือหือ
กรอบบนก็จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้ ร้อยเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นระยะกลางก็อาจจะใช้กรอบนี้ค่ะเป็นกรอบกว้างสุดในการลงทุนนะคะ
อือ
แต่
อืม
ฮึ
ว่าใครที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นหน่อยเนี่ยก็ยังสามารถทำรอบได้ค่ะเพราะว่า
อือฮึ
สังเกตว่าทองคำเนี่ยเหวี่ยงตัวค่อนข้างมากนะคะ
อือฮึ
ยี่สิบเหรียญเนี่ยเป็นขั้นต่ำนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ห้าสิบเหรียญก็เป็นกรอบกว้างสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อยังมองว่าความผันผวนของราคายังมีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเก็งกำไรในกรอบค่ะเก็บไปทีละสิบยี่สิบเหรียญดีกว่าถือยาวนะคะเพราะว่าความไม่แน่นอนก็ยังมีค่อนข้างเยอะค่ะข่าวทุก
อือฮึ
อืม
อย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไวมากนะคะอย่างเช่นเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อือ ๆๆค่ะ
เรื่องสหรัฐเนี่ยเหมือนจะเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะเป็นการทิ้งทวนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เก็ไม่เรียน
อืม
ทุกอย่างมันไม่แน่นอนจริงๆค่ะ
ค่ะแต่ว่าเขาอาจจะ
อืม
override ก็ได้นะคะ คือหมายความว่าสภาทั้งสองเขาจะได้คะแนนมากกว่า สองส่วนสาม เนี่ย ภายในก่อน สามสิบเอ็ด ธันวา อาทิตย์หน้าเนี่ย เขาหมายความว่าเขา เขาจะสู้กับ เอ่อ ทรัมป์อะค่ะ อันนี้มันก็น่าจะผ่านได้ค่ะ มองว่าไงคะ
หวังว่าค่ะหวังว่าจะสามารถทำแบบนั้นได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามองไปอีก
อืม
scenario หนึ่งค่ะเขาใช้คำว่า
อืม
pocket veto ค่ะคือถ้า
อืม
ถ้าคุณทรัมป์เนี่ยวีโต้แล้วก็ส่งคำคัดค้านกลับมาให้สภาคองเกรสได้
อืม ๆ
ก่อนช่วงปีใหม่เนี่ยแน่นอนค่ะสภาคองเกรสน่าจะสามารถโหวตกลับก็คือโหวตยับยั้งวีโต้ได้
ค่ะ อะฮะ
แต่มันอีกมีอีกหนึ่งทางนึงที่มีความเสี่ยงมากๆก็คือการที่คุณทรัมป์ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
เออ
ก็คือปล่อยร่างทิ้งไว้เฉยๆนะคะเขาเรียกว่า pocket veto
ใช่วางเอาไว้บนโต๊ะนั่นแหละอืม อื
ถูกต้องค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้านับสิบวันไปค่ะแล้วก็ถ้าคุณทรัมป์ไม่ทำอะไรก่อนวันที่สามมกราซึ่งสามมกราเนี่ยเป็นวันสำคัญที่สภาคองเกรสบางส่วนเขาจะหมดวาระค่ะ
มอืม อืมอือๆ จะเป็นสภาใหม่ค่ะ
มันจะทำให้ทุกอย่างลากถูกต้องค่ะทุกอย่างลากยาวไปจนถึงปีหน้าอีกนะคะคือถ้าลากยาวมากๆเนี่ยเป็นลักษณะของ
อื อ ๆๆๆ
pocket veto จริงๆเนี่ย
อืม อือฮึ
บิลอันนั้นอาจจะอาจจะถูกคิวไปได้ค่ะคืออาจจะ
ใช่ๆอืม
เรียกได้ว่าตายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องมาเริ่มดำเนินการใหม่ก็คืออาจจะเป็นรัฐบาลของคุณโจไบเดนเพราะฉะนั้น
ใช่
ความไม่แน่นอนในอนาคตยังคงอยู่ต้องรอดูจริงๆว่าสัปดาห์สองสัปดาห์นี้คุณทรัมป์จะเอายังไงค่ะ
อือฮึ แต่พอหลังจากสะค่ะ
แล้วก็จะได้คาดการณ์ต่อได้ค่ะ
ค่ะแต่หลังสาบานตนแล้วงบโตก็ต้องออกมา อันนั้นก็ช่วยทองคำอยู่แล้วใช่ไหมคะ หลัง ยี่สิบ อะ
เอ่อ
หลัง ยี่สิบ มกรา
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะคือเชื่อว่ารัฐบาลคุณโจไบเดนเนี่ยก็น่าจะผลักดันอะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะว่า
ใช่
เหมือนข่าวล่าสุดที่ออกมาคุณโจไบเดนก็บอกว่าแค่นี้ยังไม่พอนะคะเขาเตรียมที่จะ
ใช่
spending เพิ่มเติมนะคะ
อืม
แน่นอนเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นค่ะทั้งในแง่ของเฟดเอยทั้งในแง่ของคลังเอยเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของการอ่อนค่าของดอลลาร์
อืม อือฮึ
รวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อในอนาคตด้วยค่ะถ้ามาจริงก็เชื่อได้ว่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนทองในระยะยาวได้เพียงแต่ว่าถ้ามาช้าเนี่ยมันก็จะเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับทองคำในระยะนี้ค่ะ
อืม อืม อื
<chuckles> ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
มๆ ๆ จ้ะ อา Merry Christmas ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ ค่ะ